เรื่องบางเรื่อง นะก็เป็นประโยชน์ เรื่องบางเรื่อง ก็คลายสงสัยได้ เรื่องบางเรื่อง ก็ทำให้คนที่ไม่รู้ก็ได้รู้ ก็เป็นประจำของรายการพระบ้านนอกบอกธรรม นะก็ได้นำ นะธรรมะดีๆ หรือแม้แต่ปริศนาธรรมดีๆ สาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่จะได้นำนะสาระดีๆ ปริศนาธรรม ที่ทุกท่านทุกคนหรือว่าหลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน นะหลายคนหลายท่านอาจจะรู้แล้วก็จะได้เพิ่มเติม นะข้อมูลเหล่านี้ไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ก็มักที่จะมีคำถามหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับงานอวมงคล หรืองานกึ่งมงคล หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตามภาษาบ้านเราปุถุชนคนธรรมดาทั้งหลายจะเรียกว่างานศพนั่นเอง นะงานศพก็เกิดขึ้นแล้วก็มีคำถามมากมายตามมานะในวันนี้ก็มีอีกหนึ่งประเด็นก็คือนะคำถามที่ทุกคนทุกท่านอยากจะทราบและอยากจะรู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้พระบ้านนอกบอกธรรมนะก็จะนำเสนอเรื่องว่าทำไม นะคนตายแล้วนะจำเป็นจะต้องมัดตราสังเพื่ออะไร นะเพราะฉะนั้นเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน ขึ้นชื่อว่าเรื่องการตายการสูญเสียก็มักที่จะเกิดขึ้น นะอยู่เป็นประจำซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเวียนวัฏจักรสงสาร ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองของพวกเราทุกคนทุกท่านที่เป็นปุถุชนคนธรรมดา นะเพราะฉะนั้นเรื่องการตายจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่กระนั้นเมื่อนะมีการสูญเสียเกิดขึ้นคราใดก็มักที่จะมีคำถามตามมาเสมอ นะในเรื่องของพิธีกรรมนะทางด้านงานศพ นะก็อาจจะไม่เหมือนกันบ้างตามภูมิภาคตามประเพณีแต่ละภาคเนาะแต่ละหมู่บ้านที่จะมักที่จะมีประเพณีที่แตกต่างกันไป นะแต่ในวันนี้ที่จะพูดให้ฟังนั้นก็คือว่านะทำไมคนตายแล้วทำไมจึงต้องมัดตราสังแล้วมัดตราสังเพื่ออะไรแล้วมัดตราสังนั้นคืออะไรนั่นเอง นะเพราะฉะนั้น คิดว่าหลายๆที่หลายๆประเพณีก็คงจะนะคล้ายคลึงกันในการมัดตราสังก็น่าจะมีอยู่ทุกภาค นะทุกพื้นที่นะในประเทศไทยของเราที่ นะนับถือพระพุทธศาสนาก็มักที่จะเห็นพิธีกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะเมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตลงหรือมีคนตายนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเราต้องถามว่านะทำไมนะต้องมัดตราสังศพ นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นหลายคนสงสัยว่าทำไมคนที่ตายไปแล้วนะ หรือทางด้านสัปเหร่อเนี่ยจะต้องนำศพมาทำการมัดตราสังเพื่ออะไร และเหตุผลเป็นอย่างไร วันนี้ก็จะได้ชี้แจงแถลงไขให้ได้ทราบพอสังเขปก็แล้วกันเนาะ การมัดตราสัง นะ หมายความว่าการมัดศพ นะหรือเป็นการผูกศพไว้เป็นเปลาะๆด้วยด้ายดิบ นะส่วนคำว่าสังเนี่ยนะ ส่วนคำว่าสังในตราสังเนี่ยนะนักปราชญ์บางคนสันนิษฐานว่ามาจากคำว่าสังขาร นะแต่ศาสตราจารย์พระยานะอนุมานนะราชทน นะสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่าสางซึ่งแปลว่าผีหรือซากศพนั่นเอง นะ คราวนี้การตาสังหรือการมัดตาสัง นะเมื่อมีคนตายนะและทำพิธีเบื้องต้นให้แก่ศพเช่นการอาบน้ำศพนะหรือและแต่งตั้งศพเสร็จแล้ว ก่อนจะนำศพใส่โลงจะทำพิธีมัดตราสังด้วยสายสิญจน์ที่เป็นด้ายดิบนะที่เป็นด้ายดิบนิยมมัดเป็นสามเปลาะ นะคือที่คอที่มือและก็ที่เท้า นะ มีผู้แต่งคำโครงอธิบายการมัดตราสังเป็นสามเปลาะไว้ดังนี้เขาบอกว่ามา มีบุตรห่วงหนึ่งนะเกี้ยวพันคอ นะทรัพย์นะผูกบาทาคลอหน่วงไว้ นะพระริยานะเยี่ยงอย่างปอรัด ปอรึงรัดนะมือนา นะ มีบุตรห่วงหนึ่งนะเกี้ยวพันคอ ทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้นะพระริยาเยี่ยงอย่างปอรึงรัดมือนา นะ สามห่วงใครพ้นได้จึงพ้นสงสาร นั่นเอง นะอันนี้ก็เป็นโครงนะโครงโลกนิตินะที่มีนะผู้แต่งเอาไว้นั่นเอง คราวนี้ในการมัดตาสังศพเนี่ยเมื่อนำบ่วงของคลอนะสัปเหร่อจะว่าคาถาว่านะปุตโตคีวัง นะปุตโตคีวังหมายความว่าลูกคือห่วงผูกคอเมื่อเวลามัดว่าคาถา รัดประอก นะเป็นห่วงที่หนึ่ง นะ แล้วโยงเชือกมานะกลางลำตัว นะเป็นห่วงตะกรุดเบ็ดนะผูกหัวแม่มือของศพ นะที่พนมถือกรวยดอกไม้ธูปเทียนอยู่ นั่นเอง รวมมือนะผูกศพให้พนมไว้ที่หน้าอกว่าคาถานะทะนางหัตเถความหมายว่าทรัพย์คือห่วง ผูกมือ นะในเวลามัดว่าคาถารัดประคตเอวเป็นห่วงที่สองนั่นเอง นะแล้วก็โยงเชือกมาที่เท้าทำเป็นบ่วงผูกหัวแม่เท้า นะผูกข้อเท้าทั้งสองให้ติดกันว่าคาถาภริยาปาเทหมายความว่าภริยาคือห่วงผูกเท้าเป็นห่วงที่สาม แม้ศพผู้หญิงก็ว่าคาถาแบบเดียวกัน นะบางตำราใช้คาถาว่านะท่านังปาเทนะไม่ใช่ภริยาปาเทนะและบางตำราก็นะให้ผูกข้อเท้าขึ้นมาก่อนนั่นเอง นะเสร็จแล้วจึงให้นะเอาผ้าขาวม้านะผ้าขาวผืนใหญ่ห่อตัว นะโดยขมวดไว้ด้านศีรษะ เพื่อจะได้สะดวกในเวลาปิด นะหรือเวลาเปิด นะ เอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าศพนั่นเอง นะแล้วก็เอาด้ายดิบนะ ขนาดนิ้วหัวแม่มือมัดเป็นเปลาะๆให้แน่นเป็น5เปลาะนะ และเป็นปริศนาธรรมหมายถึง นิวรณ์ทั้ง5นั่นเอง นิวรณ์5คืออะไรก็คือกามฉันทะความพยาบาทนะความห่วงง่วงเหงาหาวนอนนะความฟุ้งซ่านรำคาญใจและก็ความลังเลใจทั้ง5อย่าง ก็คือนิวรณ์ทั้ง5ทั้ง5ประการนี้คือสิ่งที่ขวางกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีนั่นเอง วัตถุประสงค์ในการมัดตราสังหรือการมัดนะ การตราสังหรือการมัดตราสังเนี่ย นะก็เพื่อมาให้ศพพองขึ้นจนดันลงแตกนะเมื่อตอนขึ้นอืดนั่นเอง และจะต้องมีการมัดให้แน่นและจัดให้ศพนอนตะแคงในโลง นะส่วนการปล่อยเชือกมัดออกมานอกโลงนั้นนะเพื่อให้ผูกนะ ผ้าโยงให้พระท่านได้บังสกุลนั่นเองบุญจะได้แล่นเข้าถึงตัวศพ แต่เพราะด้วยในสมัยโบราณไม่มียาสำหรับการฉีดรักษาศพนะจำเป็นจะต้องมัดไว้ให้ดีเพื่อให้ผ้าซับน้ำเลือดน้ำหนองนะน้ำเหลืองเพื่อป้องกันโลงแตกเพราะศพขึ้นอืด นอกจากนี้ราชบัณฑิตสถานยังว่าการรัดการตราสังหรือการมัดตราสังนะนั่นก็เพราะ กลัวผีจะมารังควานนะจึงมัดแน่นหนาไม่ให้ผีเดินมาได้นั่นเอง ปริศนาธรรมนะเขาจะมีเอาไว้อย่างนี้นะก็จะมีเอาไว้อย่างนี้ว่านะหนึ่งมัดตราสังสามเปาะมัดที่คอหมายถึงบ่วงรักลูกนะมัดที่มือหมายถึงบ่วงรักสามีภรรยา นะ มัดนะตรงข้อเท้าหมายถึงบ่วงรักทรัพย์สมบัตินะติดอยู่สามบ่วงนี้ไปนิพพานไม่ได้ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่จบสิ้น นะ สอง นะเคาะโลงรับศีลเนี่ยไม่ใช่ให้คนตายมารับศีลแต่เป็นเพื่อการบอกคนที่มาร่วมงานว่า นะอย่ามัวแต่เอาประมาทขาดสติไม่สนใจในหลักธรรมคำสอน นะเมื่อตายไปก็หมดโอกาสที่จะทำคุณงามความดีจนเคาะ จะเคาะจนโลงแตกนะก็ลุกขึ้นมาไม่ได้ สามการสวดพระอภิธรรมมักจะสวดเป็นภาษาบาลีคนเป็นฟังไม่รู้เรื่อง จึงนึกว่าสวดให้คนตายแต่จริงๆแล้วเป็นการสวดเพื่อสอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้นำหลักธรรมไปปฏิบัติให้เกิดผลดีในชีวิตประจำวันนั่นเองนะดังนั้นแม้จะฟังไม่เข้าใจแต่เพื่อการสวดพระอภิธรรมเกิดผลควร นะสำรวมนะส่งจิตไปอยู่กับเสียงพระสวดเมื่อจิตสงบนิ่งอยู่แล้วเสียงพระสวดก็จะเกิดสมาธิจิตได้นั่นเอง 4นะการบวชหน้าไฟมักจะเข้าใจกันว่านะเป็นการบวชจูงผู้ตายขึ้นสวรรค์ความจริงนั้นไม่ใช่ นะเพราะเป็นการบวชหน้าไฟคือการปลงธรรมสังเวชนะต่อการเกิดแก่เจ็บและตายในที่สุดมนุษย์ก็มีเท่านี้ นะทำให้เกิดการเบื่อหน่ายต่อชีวิตในโลกีวิสัยไม่ประสงค์จะอยู่ในเพศฆราวาสจึงพอใจในสมณะเพศนั่นเอง นะมุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้นนะเข้าสู่มรรคผลนิพพาน นะ และ5การนิมนต์พระจูงออกหน้าศพเพื่อจะสอนให้คนอยู่ได้รำลึกว่านะตอนที่ยังอยู่ควรต้องเดินตามหลังพระหมายความว่าให้ดำเนินชีวิตตามพระธรรมวินัย นะหรือพระธรรมคำสั่งสอน นะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเองจึงจะอยู่ดีมีสุขมีความเจริญก้าวหน้านะ6นะการเวียนว่ายการเวียนซ้าย3รอบหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้ง3อันมีกามภพรูปภพและอรูปภพ ด้วยอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานก็จะเป็นทุกข์ไม่จบสิ้นฉะนั้นต้องทวนกระแสกิเลสเป็นการสอนธรรมชั้นสูง นะ จึงได้พาศพเวียนซ้ายนั่นเองนะ7การใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพเพื่อชี้ให้เห็นว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ผู้เข้าสู่มรรคผลนิพพานจะต้องชำระจิตให้สะอาดด้วยน้ำทิพย์จากพระธรรมนั่นเอง 8การแปรรูปหลังจากการเผาแล้วนะมีการเก็บอัฐินะ หรือมีการเขี่ยขี้เถ้าผู้ตายให้เป็นรูปร่างกลับไปกลับมาเพื่อจะบอกว่านะ ได้กลับชาติใหม่แล้วนะตามวิบากกรรมนะของตนเองต่อไปนั่นเองนะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะจากงานศพ นะอาทิเช่นการตราสังหรือการมัดตราสังนะก็เลยแถมปริศนาธรรมนะในงานศพนะให้ทุกท่านทุกคนได้ทราบเป็นอย่างดี นะเพราะฉะนั้นการตราสังหรือการมัดตราสังนั้นเกี่ยวกับอะไรและมีอะไรบ้างและมีที่มาอย่างไรก็ได้อธิบายไปพอที่จะสมควรแล้วนะก็หวังว่าทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็จะได้คิดพิจารณาในสิ่งที่เป็นปริศนาธรรมนะในสิ่งที่เป็นหลักธรรมที่นะเป็นกุศโลบายสอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้รู้จักใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและไม่ประมาทในวันเวลาที่ผ่านไปนั่นเองเพราะฉะนั้นขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร